สวัสดีครับ สวัสดี FC ทุกท่านครับ วันนี้อยู่กับผมจิ้น ดั้มซิ่งครับ วันนี้มาดูเจ้า LC 018 นะครับ ไถเปรนะครับ มือใหม่ด้วยนะครับผม เคยขับแต่รถคนอื่นมานี่มาเจอรถเจ้าของนี่ครับ แบบเติมเติมเหมือนกันเลย อยู่กับเจ้า L5 เอ้ย 4018 SP นะครับ อยู่กับ ผานเบอร์ 22 ครับ 6 ใบนะครับ ว่าจะเป็นยังไงนะครับผม บางท่านก็เอา 6 บางท่านก็เอา 5 นะครับ มาดูการ ไถเปรนิดนึง ไถเปรนี่ก็ไถแบบไหนก็ได้นะครับ ขอให้ดินมันพลิกอย่างเดียว แต่ถ้าหว่านข้าวนี่ก็ อีกอย่างหนึ่งครับ จะ ไถแบบ เข้าประกบหรือว่า ไถออกนอกออกในก็แล้วแต่เจ้าของจะให้จับนะครับ อันนี้ไถแบบฟรีสไตล์นะครับเขาเรียกไถแปลงนี่ฟรีสไตล์ไปเลย ครับ ท่านใดที่ชื่นชอบรถไถก็ นะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ อยู่แต่ทุ่งนะครับ ท่านที่ชอบรถไถจะอยู่ ที่ทุ่งนานะครับ บางท่านชอบรถซิ่งก็อยู่ตามถนน ลาดยางครับแบบนี้ครับ บางท่านรถเกษตรก็อยู่กับไร่มันก็อย่างนี้แหละครับ แต่สำหรับคลิปนี้ก็ฝากผลงานด้วยครับจิ้น ดั้มซิ่งครับยังไม่ดัง วันนี้ก็มาชมอีกคันหนึ่งครับสำหรับ เจ้า LC 018 SP ครับ อยู่กับพานเบอร์ 22 นะครับ อันนี้ขี้เมาเจ้าของชอบสไตล์เอียงครับ ตั้งแบบเอียงนะครับ บางท่านก็ชอบวิ่งตรงครับ แบบหน้าตู เนี่ยมันกี่เธอ มือไม้ก็เธอไปจ้ะมือ ยา มือตลบเฮ้ยมือโอ้นี่กี่สูตร ยา ถ่ายกรอยลังพลือสูตรทำไมล่ะนี่มือใหม่มือ วันนี้วันนี้เจ็บตรุงนะบันเงลเสร็จนะบัด โอ้กิเมนสูตรถอยกรอยลังพลือโอ้แน่นอนเลย ยา มือขี้เมากี่วิบันละอพอกี่ชอบสูตรแจ้งยา อ๋อคลิปนี้ก็สมยัดบัดปนให้สันบัด มือใหม่ก็อาจจะเขินๆอายๆครับไม่ค่อยกล้าไถครับ ก็ขอบคุณ FC ทุกท่านนะครับที่ติดตามรับชมนะครับ ก็ติชมกันได้นะครับสำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ ปล่อยให้มือใหม่เขาหัดทำงานก่อนครับผม อาจจะไม่ค่อยกล้าไถเท่าไหร่ดูเหตุการณ์ลักษณะเลยครับผม ก็ประมาณนี้แหละมือใหม่หัดขับนะครับ ก็ ยังไงก็ติชมก็ได้นะครับผม ว่าขึ้นถอยหลังแบบนี้มันจะดีหรือไม่ดีนะครับผมก็ฝากด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ